สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะพามาชมอาวุธ craft ประจำเมือง Fontaine นะซึ่งพี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันดี มันดีมากเลยนะมันดีมากเลยพี่จะให้ดูนะครับ อันนี้คือธนูนะทุกคนนะชื่อว่า Song of Stillness นะครับทุกคนครับซึ่งมันเป็นธนูที่แบบ สีสวยนะ สีสวยมากนะครับ option ของมันก็คือหลักๆก็คือมีพลังโจมตีเป็นหลักนะครับแล้วก็รองก็เป็นโจมตีอีกนะครับก็เน้นเพิ่มความพลังโจมตีไปเนาะ แล้วก็ option นะครับก็จะบอกว่าถ้าหากคนใช้นะครับได้รับการ heal นะก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 32% เห็นไหมเยอะนะเยอะนะ เปรียบเทียบกับฮามายุมินะครับฮามายุมิก็มีพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ สังเกตนะ DP 437นะครับแต่ฮายามุมิ อาจจะมีเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ฮามายุมิจะมีแบบถ้าชาร์จยิงเนี่ยจะได้ ชาร์จยิงโจมตีแรงขึ้นถึง 48% นะครับอันนี้ก็ เหมือนจะมีความแรงนะครับเหมือนจะมีความแรง เรามาลองทดสอบกันดูนะครับ ตัวธนูเมืองน้ำเห็นไหมครับเวลาชาร์จยิงเนี่ยเราจะได้ความแรงถึง 21,000 นะโดยที่เราแค่กด skill heal ของชีฉีเอาไว้นะครับ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการเลือดลดนะทุกคนนะขอแค่มีคนมา heal ครับต่อให้เลือดเต็มนะครับ heal ไม่ขึ้นอะไรก็ตามครับขอแค่มีการ heal เกิดขึ้นนะ มันก็จะได้รับ damage เลยนะครับ
拒收并信。
สังเกตว่า skill E เนี่ย 10,000 นะ skill E 10,000 ชาร์จยิง 21,000 นะครับสำหรับตัวธนูเมืองน้ำนะครับ เปรียบเทียบกับฮามายุมินะครับของเมืองอินาซึมะนะ
霜寒化生。
ฮามายุมิจะชาร์จยิงได้ถึง 22,000 เลยนะครับก็แรงกว่านะครับ 22,000 กว่าเลยนะ ในกรณีที่เป็นการชาร์จยิงนะครับ แต่ว่าตอนกด skill เนี่ย
霜寒化生。
ความแรงจะอยู่แค่ 8,000 นะครับความแรงของการกด skill จะอยู่ที่ 8,000 แต่ว่าชาร์จยิงอะแรงกว่า ซึ่งวิธีการได้มานั้นไม่ยากเลยนะทุกคนก็แค่มาที่เวิร์กช็อปนะครับ ของเอสเตล่านะทุกคนนะซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาใครเล่นเรื่อง Fontaine มันต้องมาเจอที่เมืองนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามาเจอโคชิดะครั้งแรกที่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับเราก็แค่กลับมาคุยกับเขาแล้วทุกคนนะแล้วเขาก็จะมีเมนูให้เราแบบ ขายของเลยนะครับขายของเลยเห็นไหมสามารถแลกซื้อได้เลยนะครับ สิ่งที่จะเอามาใช้ก็มีแค่ดอกมีแค่แมงกะพรุนนะครับส้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นของที่อยู่ในเมืองนี้หาง่ายๆนะครับแล้วก็แร่นะครับ10 อันนะครับก็สามารถแลกแปลนได้เลยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะ เวลา craft นะครับชิ้นหนึ่งก็จะใช้แร่อยู่50 อันนะครับแล้วก็ใช้แปลนเป็นแปลนดำเนาะอันนี้ก็เนื่องจาก มันเปลี่ยนสีได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกถ้า ขอให้ drop โมมาเนี่ยนะถ้ามีโมมานี่ยังไงก็ใช้ได้นะครับ ส่วนอาวุธนะทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ op หลักเป็นพลังโจมตี op รองเป็นพลังโจมตีประมาณแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ จะมีตัว option เสริมก็คือถ้าโดน heal ก็จะตีแรงขึ้นนะครับ เป็นหลักนะครับ อาวุธเมืองน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ โดน heal แล้วตีแรงขึ้นนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับได้ damage bonus เพิ่มขึ้นแต่เวลาโดน heal นะครับ เห็นไหมสังเกตเขาก็จะอาจจะมี bounting นะครับ เวลากด skill แล้วนะครับ แล้วก็ให้ heal ขึ้นมาเท่ากับจำนวนเลือด 24%อะไรอย่างเงี้ย ก็จะตีแรงแบบเต็ม max นะครับ สังเกตว่าเยอะนะ เยอะนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือหอกนะครับทุกคนครับ ตัวหอกเนี่ยจะมี op เป็นพลังชีวิตนะ นี่แปลกกว่าเพื่อนนะครับ แล้วเวลาโดนฮิวจะได้ตัวของฟื้นฟูพลังงานขึ้นมาแทนนะครับ ก็หอกก็จะมีฉีกไปอันนึง ฉีกไปอันนึงก็คือเป็นเลือดนะครับ แล้วก็เป็นฟื้นฟูนะซึ่งดีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีนะครับไม่ว่าจะใส่ให้เหยาเหยาจงลี่นะครับ โทมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะแบบตัวเมืองน้ำเนาะตัวเมืองน้ำมันชอบใช้สเกลเป็นเลือดนะครับ แต่สำหรับตัวเมืองอื่นนะ ตัวเมืองอื่นเราใช้สเกลเป็นพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้อาวุธทั่วไปได้อยู่แล้วนะครับ การ heal ไม่ได้จำเป็นจะต้องเลือดลดก่อนแล้วถึงโดน
寒冰灭神，
heal แล้วถึงจะได้รับเอฟเฟกอะไรแบบนี้นะทุกคนนะจริงๆแล้วแค่กด
休养生息。
heal ไปเลยนะครับ ต่อให้เลือดเต็มก็ได้รับเอฟเฟกนะครับ ไม่ว่าตัวละครจะอยู่ on field หรืออยู่
如琉璃般飘落。
off field ก็ตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราแค่แบบตัว sup ตัวอะไรมันได้ผลหมดอ่ะเพราะฉะนั้นตัว sup ตัวอะไรมันได้ผลหมดนะครับ มันเลยเป็น เซตอาวุธที่ค่อนข้างดีมากๆนะ
别人勿扰。
พี่ลองเอาใส่ลง Abyss ดูเนี่ย พี่บอกเลยว่า ในส่วนของ
风过于行。
เทียบกับธนูลินนี่เลยนะเทียบกับธนูลินนี่ที่เป็นออฟคลีเลยเนี่ย
云中赤奏，
อุ้ยมันทำเวลาได้ดีกว่าของลินนี่เยอะเลยทุกคน เพราะว่าอย่างธนูลินนี่เนี่ย มันเพิ่มแต่ชาร์จยิงใช่ไหมแล้วใส่ฮามายุมิมาอะไรเงี้ยมันก็ยีชาร์จยิงแรงก็จริงครับ แต่เวลาเราลง Spiral Abyss เราแม่งกด skill นัวเรากด skill นัวเป็นหลักครับ
风寒化霜。
โดยเฉพาะตัว ulti ที่มันแรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะ พอโดน buff คาซึฮะอะไรเข้าไปอ่ะมันดันขึ้นไป8-9 พันเลยนะครับ ทั้งที่ตัวละครพี่ก็ไม่ได้อัพของได้อัพอะไรแบบ เยอะแยะอะไรมากมายนะ
休想！一律自行。
มันทำให้แบบเอ้ยมันผ่าน Spiral Abyss ง่ายเลยอ่ะ มีอาวุธเซตนี้นะครับ
落叶飘。
เมื่อก่อนเนี่ยตัว heal มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในทีมบางคนก็แบบเอ้ยไม่เล่น
休养生息，山海的家伙。
heal นะครับ ไม่เล่น heal แต่หลังๆมาไม่เล่น heal ก็ตายไงไม่เล่น heal ก็เล่นไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเรามีตัว heal นะต่อให้ตัวละครเราไม่ใช่ตัวจากเมือง
如琉璃般飘落。
Fontaine เนี่ย มันก็ทำให้ทีมเราตีแรงขึ้นได้ครับ ถ้าคุณมีเซตที่เป็นอาวุธเมืองน้ำนะ ซึ่งพี่ลองใช้แล้วพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันดีมันดี เนี่ยมันดีแล้วก็เลยมาแนะนำเลยนะครับเอาใส่ลง Spiral Abyss เนี่ยเลเวล81
其实我 想去南，
เนี่ย
如果想留恋明月明盛的话，
ใช้ได้ดีมากนะครับสามารถผ่าน Spiral Abyss ได้ง่ายๆเลยนะ
还有 一些不错的可以等我。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ